สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Mental Health Around รายการที่จะสร้างความรอบรู้ และให้คุณเข้าใจทุกเรื่องสุขภาพจิตครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ มอส ยงยุทธผิวขำ ผู้ดำเนินรายการในวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ หัวข้อของเราน่าสนใจมากนะครับ เป็นสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าปัจจุบันนี้หลายๆท่าน ก็อาจจะเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ ที่ตัวเอง จับโทรศัพท์หรือ iPad บ่อยๆนะครับ ใช้เวลาอยู่กับหน้าจอมากขึ้น เรากำลังติด Social media อยู่หรือเปล่า แล้วเราจะสังเกตตัวเองได้ยังไงว่า เอ๊ะ เราเริ่มติดหรือเปล่า เราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม หรือว่าถ้าเราติดเยอะไปเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ จากโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับน้องชนิตาศักดิ์บุญนะครับ นักจิตวิทยาคลินิกฝึกประสบการณ์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็วันนี้เราคุยกับนักจิตวิทยาเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่า Social media เริ่มจะ เข้าถึง คนได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ตัวเองเนี่ยใช้เวลากับหน้าจอเยอะขึ้นนะครับ แล้วจริงๆความสำคัญของ Social media กับ การติดโซเชียลเนี่ยครับ มันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็อ่าเพราะว่าปัจจุบันนะคะ Social media เนาะมันก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีอิทธิพลกับชีวิตของเรามากเลยนะคะรวมถึงกลายเป็นเอ่อปัจจัยที่ห้าของการดำเนินชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่า
อื ม
อินเทอร์เน็ตอะค่ะมันเข้าถึงได้ง่ายมากเลยในสมัยนี้นะคะสะดวกมากกว่าสมัยก่อนด้วยนะคะทำให้การใช้ Social media เนี่ยมีการแพร่กระจายที่รวดเร็วแล้วก็เป็นที่นิยมมากด้วยค่ะ
อืม
รวมถึงมีการใช้งานที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้ค้นหาข้อมูลก็ได้ค่ะ ติดต่อสื่อสารกันก็ได้ง่ายเหมือนเรานั่งใกล้ชิดกันแบบนี้เลยนะคะ อีกอย่างเนี่ยยังสามารถแบ่งปันความคิดเห็นแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์จากคนอื่นก็ได้ค่ะ แม้แต่การเรียนการสอนสมัยนี้เนี่ยก็เป็นในรูปแบบออนไลน์เนาะ ดังนั้นนะคะกิจกรรมพวกนี้มันก็เป็นประโยชน์กับเรามากเลยทำให้เกิดข้อดีเยอะนะคะ
ครับ
ทั้งเป็นแรงบันดาลใจแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเองค่ะ
อื
รวมถึงทำให้เกิดความบันเทิงใจก็ได้ด้วยนะคะ
ม
แต่ว่าการเข้าถึงที่ง่ายแล้วก็มีรูปแบบการใช้งานที่เป็นประโยชน์เนี่ยมันก็ทำให้เราเริ่มควบคุมการใช้งาน Social media ได้ยากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมการใช้ Social media ที่มากเกิน และไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยมันก็อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของผู้ใช้บริการได้เช่นกันนะคะแล้วที่น่าเป็นห่วง เอ่อในสถานการณ์ของประเทศไทยอะค่ะ ก็คือประเทศไทยเนี่ยมีการใช้งาน Social media อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ นะคะ เป็นจากสถิติโลกเลย
อื
ซึ่งประชากรประเทศไทยในปี
ม
หกหก เนี่ยค่ะ ก็มีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตถึง แปดสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จากประเทศไทยที่มีประชากรตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านคนค่ะ
อื
มันหมายถึงว่ายิ่งมีผู้ใช้งานมากเท่าไหร่เนี่ย
ม
ก็จะยิ่งมีโอกาสพบคนที่มีพฤติกรรมการใช้ Social media ที่เป็นปัญหามากขึ้นตามไปด้วยค่ะ
อ๋อ คือคนไทยเนี่ยปัจจุบันใช้ Social media มากถึง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ
อืม และใน แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี้ก็จะมีผู้ใช้ที่มีปัญหาด้วยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ ก็จะมีคนที่ใช้เยอะ แล้วก็อาจจะเกิดความเครียดอาจจะเกิด
อื ม
เอ่อผลกระทบกับต่อสุขภาพจิตทำให้เอ่อการดำเนินชีวิตเนี่ยมันรับมือได้ยากขึ้น เพราะว่า
อืม
เอ่อเขาก็มีปัญหาชีวิตเนาะกันแต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วยิ่งเพิ่มปัญหาอีกอย่างหนึ่งจากการใช้ใช้โซเชียลอะค่ะ มันก็ทำให้เป็นการรับมือที่ยากขึ้นในชีวิตแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้ว เอ่อ สาเหตุของพฤติกรรมที่ ที่การใช้ Social ที่มีผลต่อสุขภาพจิต อย่างเงี้ยครับ มันมีอะไรบ้างครับ?
เอ่อสาเหตุการใช้สุขภาพจิตเนาะเอ่อด้วยความที่มันเข้าถึงได้ในทุกคนนะคะเลยทำให้เกิดปัญหาได้เยอะเลยเช่นอย่างนี้อะค่ะแค่เราเปิดแอปพลิเคชันจะ Facebook ไอ จี TikTok Twitter อย่างเงี้ยค่ะขึ้นมาเราก็จะเจอเลยค่ะคำวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบเนาะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามรูปเรื่องรูปร่างหน้าตาการประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะใต้โพสต์ของเจ้าของโพสต์เนี่ยเราก็จะเรียกสิ่งนี้นะคะว่า
อืม อื ม
ไซเบอร์บูลลี่เคยได้ยินไหมคะ
ครับ อ๋อ คุ้น ๆ เหมือนช่วงนี้ได้ยินบ่อย
ใช่ ตัวเนี้ยมันเป็นเอ่อสาเหตุที่ทำให้เกิดการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะอ่า
อื ม
อาการต่อมาก็คือเป็น โฟโม ค่ะ หรือว่า Fear of Missing Out
ครับ
มันจะเป็นอาการที่ทำให้รู้สึกว่าอยากจะเข้าโซเชียลตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะเป็นคนที่พลาดข่าวสารกลัวว่าตัวเองจะพลาดช่วงเวลาดีๆไป
อื ม ครับ
อย่างนี้ค่ะ หรือ
โอ้โฮ
การใช้โซเชียลเกี่ยวกับเอ่อที่เป็นการลงรูปหรือลงวิดีโอโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราเกิดความคิดที่เปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น
อื
ว่าทำไมเราไม่สวยแบบเขา
ม
ทำไมเราไม่มีความสุขหรือไม่ประสบความสำเร็จแบบเขาแบบนี้ก็มี
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ค่ะ มันจะมีปัญหาด้านการถูกหลอกจะจากแอปหาคู่ก็มีนะคะ
อา
เออถูกหลอกให้รัก
อ
อืมอย่างเงี้ยืค่ะเออ
ม
หรือบางคนถูกหลอกให้โอนเงินให้ก็มี
ครับ
ใช่ ซึ่งปัญหาการเงินเนี่ยมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เข้ามา ที่เริ่มเป็นที่นิยมละตอนนี้ก็คือการเล่นพนันออนไลน์ค่ะ
ครับ อา เราจะเจอบ่อย หมายถึงว่า ช่วงนี้ในแอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ต่าง
ใช่
ๆ ก็จะมีโฆษณา
ใช่เอ่อมันเป็นโฆษณาที่จูงใจให้เราเข้าไปเล่นใช่ไหมคะ
อา
ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาทำให้หน้าเว็บอะมันเล่นง่ายมากเลยนะคะ
อ
เพราะฉะนั้นือ่ะมันเลยเริ่มเป็นที่นิยมแล้วก็มีการเล่นกันเยอะขึ้น
ม
พอเข้าไปในแอปอะค่ะแล้วเราเผลอเล่นไปครั้งหนึ่งอะแล้วเราเสียไม่ได้เงินคืน เราก็จะรู้สึกว่าเราต้องได้เงินคืนสิ
ครับ อา
มันก็จะเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นวงจรใช่ไหมคะเออพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้เงินกลับมา
อื ม
สิ่งที่ได้แถมมาอย่างหนึ่งคือหนี้
อา
อืม
เป็นปัญหาเศรษฐกิจอีก
แล้ว ใช่ค่ะสุดท้ายคือประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะคะ
ครับ
ก็คือก่อนนอนเราจะขอเช็คโทรศัพท์ก่อน
อ
มีข่าวอะไรน่าสนใจไหมอ่ะพอมีข่าวเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากรู้แล้วก็เลื่อนหาข่าวไปเรื่อยๆใช่ไหมคะทีนี้เวลานอนเราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ
ืม ครับ ครับ อื
เออ
ม
พอเรามีสิ่งที่เราสนใจไปอย่างหนึ่งละแล้วก็ร่างกายมันก็จะรู้สึกว่ามีรู้สึกอยากอยากรู้อะค่ะแล้วมันก็จะเหมือนแบบว่าพอใกล้ง่วงแล้วอย่างเงี้ยก็จะไม่ง่วงละเพราะว่าเราอยากรู้กับสิ่งตรงหน้ามากกว่า
อืม ร่างกายก็จะตื่นไปเลย ไม่ง่วงแล้วอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ หรือพอพอเราเสพข่าวไปแล้วใช่ไหมล่ะคะเราเรามันเลยเวลานอนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อื
พอเราหลับ
ม
แล้วแล้วตื่นมาในเช้าวันถัดไปแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่ามันรู้สึกนอนไม่พอเลยรู้สึกไม่สดชื่นเลยแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
เออ ครับ บาง บางสาเหตุก็ภาพชัดเจนมากเนาะ เช่น อาจจะเปิดโทรศัพท์ก่อนนอน <chuckles> เช็ก ไลน์ นิดหนึ่ง เช็ก เอ่อ เฟซบุ๊กนิดหนึ่ง มีใครมาคอมเมนต์กดไลก์หรือเปล่า แต่ว่าไป ๆ มา ๆ ดูนาฬิกาอีกที โอ้ ตี หนึ่ง ตี สอง แล้วก็ยังไม่ได้นอน อย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ โอ้ ใกล้ตัวมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เห็นบ่อย ๆ ก็คือ มิจฉาชีพถูกหลอกจากเว็บออนไลน์ต่าง ๆ เนาะ อืม ก็เรียกว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะเคยเห็นข่าวเนาะกันมาบ้างแล้ว แล้วผลกระทบของปัจจัยเหล่านี้อะครับ ต่อ อ่า คนที่ใช้ Social เยอะ ๆ อย่างเงี้ย มันมีผลกระทบอะไรบ้างอะครับ?
ค่ะก็ประเด็นไซเบอร์บูลลี่นะคะกับการเปรียบเทียบรูปร่างหน้าตาความสุขของตัวเองกับคนอื่นเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้เรามีความรู้สึกเอ่อเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะหรือเราเรียกสิ่งนี้ว่าการเปรียบเทียบทางสังคม
อืม ครับ
ก็คือเป็นการที่เราจะรับรู้ตัวตนของเราอะค่ะผ่านการเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น
อ
ทีเนี้ยถ้าเราอะ
ืม
เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เรามองว่าเขา perfect กว่าเราเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับตัวเองค่ะ เกิดความรู้สึกว่าล้มเหลว
อืม
ซึ่งทัศนคติในการมองตัวเราอย่างนี้ค่ะ มันจะทำให้ self-esteem ของเราเนี่ยต่ำลง
อ๋อ
มันเกิดเป็นความเครียด กดดัน วิตกกังวล แล้วก็เป็น เอ่อหนึ่งในสาเหตุที่เสี่ยงเกิดภาวะซึมเศร้าได้เช่นกันค่ะ ซึ่งคนที่ต้องการรับรู้ข่าวสารข้อมูลตลอดเวลาเนี่ย แล้วพอไม่ได้รับรู้ข้อมูลของคนอื่นทันทีก็อาจะเกิดผลผลกระทบที่กล่าวไปเช่นกันค่ะอืมเพราะว่า
อื ม
พอเรารับรู้ข่าวสารของคนอื่นตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะมีการรับรู้เกี่ยวกับไซเบอร์บูลลี่เกิดขึ้นด้วย แล้วก็มีการได้เห็นรูปได้เห็นความสุขของคนอื่น
อื ม
แล้วก็เกิดเปรียบเทียบตัวเรากับเขาเช่นกันค่ะอืม
อืม อ๋อ จริง ๆ แล้วบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจว่าจะเข้าไปดู แต่พอดูเยอะ ๆ แล้วมันก็เกิดความรู้สึก เกิดการเปรียบเทียบ งี้ใช่ไหมครับอื
ใช่ใช่ค่ะ
ม
ค่ะทีนี้ปัจจัยต่อมาก็คือการถูกหลอกเนาะแน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวนี้การทำความรู้จักกับคนใหม่ๆบนโลกออนไลน์เนี่ยมันทำได้ง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นความง่ายเนี้ยค่ะมันก็มีประโยชน์นะแต่ว่าผลเสียที่ได้มาก็คือมีคนไม่หวังดีกับเราแน่นอน
ครับ อื
บางคนก็อย่างที่บอกถูกหลอกให้รักเนาะ
ม ครับ
บางคนถูกมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินให้พอทีเนี้ยพอผู้ถูกกระทำเขารู้ตัวค่ะเขาก็จะเกิดความเครียดวิตก
อื
แล้วหลายคนนะคะรู้สึกเกิดความละอายใจ
ม ครับ
มีการโทษตัวเองว่าทำไมรู้ไม่ทัน มีตำหนิตัวเองเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการเล่นพนันออนไลน์ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เล่นง่ายเนาะ
ครับ
ไม่ต้องไปคาสิโนหรือไปบ่อนก็เล่นได้ละ
อื
อยู่บ้านก็เล่นได้เลย
ม
ซึ่งผลจากการเล่นพนันออนไลน์อะค่ะ มันจะทำให้การใช้เหตุและผลของเรามันลดลงนะ เกิดความเครียดแล้วก็กังวลสูงด้วย พัฒนาไปเป็นซึมเศร้าได้อีกค่ะ
อื
แล้วทีเนี้ยมีงานวิจัยที่ศึกษาผลกระทบยิ่งเล่นพนันออนไลน์มากเท่าไหร่
ม
ก็จะยิ่งเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ ซึ่งผลกระทบของสุขภาพจิตจากการใช้พนันออนไลน์มันมีมากกว่าการเล่นพนันในชีวิตจริงด้วยนะคะ
อื ม คือเหมือนมันอาจจะเล่นง่ายขึ้น ใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนเห็นผลเลย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เข้าถึงง่ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นผลกระทบมันก็เลยมีเยอะกว่าอืม
อืม ครับโอ้โฮ ค่อนข้างน่ากลัวเลยเนาะ
ใช่ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ผลจากการนอนไม่พอ นอนไม่พอเนี่ยมันเกี่ยวยังไงถูกไหมคะ คือสมาร์ทโฟนเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าแสงสีฟ้า
อา
ซึ่งมันตัวแสงสีฟ้าเนี่ยค่ะ มันจะไปชะลอการหลั่งเมลาโทนิน
อืม
ทำให้เกิดภาวะนอนหลับยาก แล้วก็การนอนที่ไม่มีคุณภาพนะคะ แล้วพอเอ่อการนอนไม่มีเพียงพอต่อร่างกายอะค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายเราอยู่ในภาวะเครียดได้ แล้วก็ทำให้พอเรานอนไม่พอมันก็จะอารมณ์แปรปรวนเนาะหงุดหงิดง่าย
อืม
โกรธง่าย การตัดสินใจของเรามันก็แย่ลงนะคะ รวมถึงเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าได้เหมือนกันค่ะ
อื ม
ซึ่งก็สรุปง่ายๆเนาะตัวอย่างที่พูดมาเนี่ยค่ะ มันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดความวิตกกังวล ความเครียด self-esteem ต่ำ เสี่ยงเกิดภาวะซึมเศร้านะคะ แล้วก็มีการนอนที่ไม่มีคุณภาพ ดังนั้นการใช้ Social media เยอะขึ้นก็ยิ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เราต้องเผชิญแล้วก็รับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นตามไปด้วย ซึ่งในบุคคลทั่วไปอะเราก็ว่าสิ่งนี้อะค่ะมันรับมือยากแล้วเนาะ
ครับ อา
แต่ว่ามันก็จะยิ่งส่งกับผลกระทบกับคนที่มีโรคทางจิตเวชด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะมีความเซนซิทีฟมากกว่าแล้วก็มีความมั่นคงทางจิตใจที่น้อย
อื ม อืม ครับ อ๋อ คนทั่วไปเนี่ยว่า มีผลกระทบเยอะแล้วเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่ป่วยหรือว่ามีภาวะทางจิตเวชเองเนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นผลกระทบด้านลบด้วยนะครับ อ๋อ อันนี้ก็ยิ่งน่าเป็นห่วงไปกันใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ
อืม แล้วเราจะสังเกตตัวเองได้ยังไงบ้างครับว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังติด Social หรือเปล่า หรือว่าความเหมาะสมในการใช้งาน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ทำให้เราต้องกลับมาดูตัวเองแล้วว่า เอ๊ะ เราต้องปรับพฤติกรรมอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ ในเรื่องของการติด Social เงี้ยครับ
ค่ะเราก็สามารถสังเกตได้จากเจ็ดข้อหลักๆเลยนะคะก็คือ
อืม
อามีการใช้โซเชียลเป็นเวลานานกว่าที่ตั้งใจไว้
ครับ
หรือก็คือเฉลี่ยมากกว่าหกชั่วโมงต่อวันเลยอืมื
อ ม
ใช้มากกว่าหกชั่วโมงต่อวันไหมคะ
อืม น่าจะไม่ถึงมั้งครับ
อืมโอเคงั้นมาข้อที่สองกันเลยค่ะคือช่วงเวลาที่เราไม่ได้ใช้โซเชียลเนี่ยก็จะรู้สึกกระวนกระวายใจแล้วก็หงุดหงิดอยากจะใช้มากเลืยค่ะ
อ ม
อืมต่อมาก็คือพยายามควบคุมการเข้าถึงแล้วแต่ว่าไม่สามารถควบคุมได้นะคะแล้วก็มีการคิดถึงการใช้งานอยู่เรื่อยๆไม่ว่าเราจะทำงานหรือเรียนหรืออะไรอยู่ก็ตามค่ะ
อื ม
ต่อมาทุกครั้งที่เครียดเนาะก็มักจะใช้โซเชียลในการคลายเครียดค่ะ
อืม
จริงๆอ่ะมันก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะเพราะว่าเป็นการรับมือกับความเครียดตัวเองเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าใช้ทุกครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเยอะไปหน่อยอืม
อืม เราอาจจะต้องหาวิธีอื่น
ใช่
ในการคลายเครียดบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต่อมานะคะมีการโกหกหรือว่าปิดบังเพื่อที่เราจะได้เล่น Social media ค่ะแล้วก็ข้อที่สำคัญเลยนะคะคือการเล่น Social media เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาในการเรียนการทำงานแล้วก็เกิดปัญหากับความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนใกล้ชิดอย่างเงี้ยเราค่ะ
อ๋อ เริ่มมีปัญหากับคนรอบข้าง
ใช่ใช่อืม
อ๋อ
ซึ่งนอกจากเจ็ดข้อนี้เราก็สามารถรู้ได้จากการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
เวลาที่เราเล่น Facebook ไอ จี TikTok หรือว่า Twitter อะค่ะมันเป็นแหล่งรวมข่าวสารต่างๆเนาะก็ให้เราลองสังเกตว่าเวลาที่เราเล่นแล้วเห็นรูปเพื่อนดาราศิลปินหรือว่าได้อ่านข่าวที่คนที่เราติดตามอะค่ะเขาแชร์มามันเกิดอารมณ์ทางลบไหมเช่นเราอ่านข่าวอ่านบทความแล้วเราเครียดกังวลวิเราจะเป็นแบบที่เขาพูดหรือเปล่า
อืม อื
โรคที่เขาแชร์มาเราเราจะเป็นโรคมะเร็งไหมอย่างเงี้ยค่ะภาวะวิตกกังวลเนาะหรือดูรูปคนอื่นแล้วเรารู้สึกด้อยค่าตัวเองหรือเปล่าถ้ามีก็เป็นไปได้ว่าการใช้
ม
Social media ค่ะมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเราเช่นกันนะคะ
อ๋อ ก็คืออาจจะสังเกตอีกข้อหนึ่งก็คือ เอ๊ะ เราเริ่ม ภาษาง่าย ๆ คือเราเริ่มอินกับเนื้อหาใน Social นั้น
ใช
แล้วหรือเป่ล่า อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
บางทีก็อาจจะมีข่าว อ่า ดารา หรือว่าบางทีเป็นข่าวที่ใช้ความรุนแรง แล้วเราเริ่มมีอารมณ์ร่วมกับข่าว
ใช่ค่ะ
ไหม อย่างเงี้ยเนาะอืม
อืม
ช่วงก่อนจะเห็นบ่อยช่วงที่มีข่าวเรื่องความรุนแรง อย่างเงี้ยครับ อันนี้ใกล้ตัวเลยก็คือคุณแม่ก็จะดูข่าวนั้นน่ะซำ
ค่ะ อื้
ๆอะไรอย่างเงี้ย
ม
เหมือนเปิดไปช่องไหนก็จะเจอเนี่ย แล้วเริ่มจะมีความรู้สึกเริ่มเศร้า
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มอืม
เริ่มอินกับเนื้อหาข่าว อืม
ค่ะ
ก็ต้องเบรกกันนิดหนึ่งนะครับอืม
ใช่
แล้วอย่าง เจ็ด ข้อที่บอกมาเนาะว่า แล้วสมมุติว่าพี่มี โอ้โฮ สาม ข้อเลยใน เจ็ด ข้อ อย่างเงี้ย เราจะสามารถเบรกตัวเอง หรือว่าทำยังไงได้บ้างที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยเริ่มเกิดปัญหาจากการติด Social อย่างเงี้ยครับ
อืมอืมพี่มอสเคยได้ยินคำว่าเอ่อ social detox ไหมคะหรือว่า digital detox
อืม โอ้ Social Detox นี่เคยได้ยินมานานแล้วเหมือนกันนะครับอืม
อืม เอ่อ มันก็ เออหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเข้าใจเนาะว่า social detox เนี่ยค่ะมันเป็นการห้ามเล่นโซเชียลหรือว่างดการใช้โซเชียลไปเลยอะค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าการทำ social detox เนี่ยมันคือการที่มีช่วงเวลาหนึ่งที่เราลดการใช้อุปกรณ์ดิจิทัลเอ่อต่างๆออกไปแล้วก็ให้เราโฟกัสอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราในชีวิตจริงของเรามากขึ้นอย่างนี้ค่ะ
อื ม
เพราะว่าเราก็พูดกันตามตรงเนาะก็เป็นไปได้ยากที่เราจะอยู่โดยไม่ใช้
ครับ
Social media
อื
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ในสังคมไทยอะค่ะเราก็ติดต่อกันผ่าน
ม ครับ
ไลน์ ผ่านเอ่อ Facebook อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะที่เราจะไม่ใช้รวมถึงการทำงานแล้วก็การแก้เบื่อเอ่อเราก็ใช้
อา
Social media เป็นส่วนใหญ่ดังนั้นแทนที่จะตัดการใช้งานออกไปเลยอะค่ะก็เปลี่ยนเป็นจำกัดหรือกำหนดระยะเวลาที่ที่ใช้แล้วก็เพิ่มกิจกรรมที่ทำได้ในชีวิตจริง
อื ม ครับ
ทดแทนการใช้ Social media เอ่อการทำ social detox หลักๆนะคะมันก็จะมีอยู่สองข้อด้วยกันก็คือหนึ่งนะคะทำให้ตัวเราเข้าถึงสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยที่ใช้เล่น Social media ได้ยากขึ้น
อืม อา
ก็อย่างเช่นเราอยู่บ้านเนาะแล้วเราก็อยู่ห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาโทรศัพท์ของเราไปไว้ในห้องนอนก็ได้ให้ตัวเราอ่ะอยู่ห่างจากโทรศัพท์ได้มากที่สุดค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยในงานวิจัยก็เคยมีการทดลองแล้ว
ครับ อื ม ครับ
ผู้เข้าร่วมเขาก็เขาก็บอกว่าการการแยกไปอยู่นอกสายตาเลยอะค่ะมันทำได้ง่ายกว่าการ เปิดโหมดเครื่องบิน เปิดโหมดห้ามรบกวน
อื
แล้วเอาไว้ข้างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ๋อ ก็คืออาจจะไม่ให้เห็นเลยช่วงหนึ่ง อย่างเงี้ยลดกัน
ใช่ใช่
บางทีเราเปิดโหมด แต่เราเห็นอยู่ แล้วเราก็จะหยิบ
ใช่ใช่
อื
มันมันมันง่ายกว่าการที่เราจะโฟกัสไปที่อื่นแล้วเอาโทรศัพท์วางไว้ข้างๆอย่างเงี้ยค่ะอืมหรือบางคนที่เขาออกไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการตั้งข้อตกลงร่วมกันนะคะว่าเอ่อเก็บโทรศัพท์ไว้ในกล่องรวมกันไหมหรือบางทิ้งโทรศัพท์ไว้ในรถเลย
ม อาๆ ๆ อืม
เอ่อสิ่งที่น่าสนใจก็คือมีการตั้งข้อตกลงร่วมกันว่าอ่าเอาโทรศัพท์คว่ำไว้นะคะรวมกันถ้าใครถ้าใครยกโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนคนคนนั้นจะต้องจ่ายค่าอาหารครั้งถัดไปอย่างนี้อืม
อ๋อ เวลาไปมีตติงกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
อืมอ๋อ
อืม
มันก็ มันก็จะโฟกัสกับการพูดคุยคนรอบข้างมาก่ขึ้น
ใช
อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมีการเอ่อเลือกสถานที่แล้วก็กิจกรรมที่ทำให้เราใช้งานโทรศัพท์ได้ยากขึ้นนะคะอย่างเช่นไปออกกำลังกายหรือเล่นโยคะอย่างเงี้ยค่ะผลพลอยได้ที่ได้คือเรามีสมาธิมากขึ้นนะคะเพราะว่า
อื ม อื ม
เราต้องจดจ่อแล้วก็สร้างสมดุลของร่างกายอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นการลดการใช้งานโซเชียลแล้วก็เพิ่มสมาธิในตัวของเรามากขึ้นค่ะก็จะมีข้อที่สองเนาะคือลดอุปกรณ์ดิจิทัลในที่ทำงานแล้วก็แล้วก็ลดปฏิสัมพันธ์ทางสังคมค่ะการจัดตารางทำงานหรือตารางเรียนหรือที่เราเรียกกันในสมัยนี้ว่า
อา
to do list
อา
อืม
To do list
ใช่ผลพลอยได้จากตรงนี้ค่ะคือเวลาเราตั้งเป้าหมายแล้วเราทำสำเร็จอะค่ะเราก็จะรู้สึกว่าภูมิใจที่เราทำสิ่งนี้สำเร็จเนาะแล้วก็จะมีช่วงเบรกพักเบรกจากการทำงานจากการเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็ลุกออกจากโต๊ะไปเลยทำให้ตัวเราอยู่ห่างจากโทรศัพท์
อืม อ๋อ
อืม ใช่หรือเอ่อคนในวัยทำงานอย่างเงี้ยค่ะเอ่อขึ้นชื่อว่างานเครียดแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นตัวกระตุ้นความเครียดความกังวลเลยทีเนี้ยถ้าสมมติว่าอยู่นอกเวลางานนะคะแล้วเราได้ข้อความจากที่ทำงานเนาะมันเราจะเครียด
อา อืม เราจะเริ่มกังวลแล้วว่าเอ๊ะ
ใช่ใช่
มีอะไรหรือเปล่า อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ดังนั้นคนในวัยทำงานอะค่ะก็อาจจะปิดโทรศัพท์ไม่รับข้อความนอกนอกงานก็ได้อืมมันก็จะเป็นการตัดตัวกระตุ้นความเครียดออกไปได้ด้วยค่ะ
อื
ซึ่งเราก็จะเห็นว่าสองข้อนี้ในการเป็นการจำกัดเวลาแล้วก็ทำให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งตรงหน้าของเรามากขึ้นเนาะแล้วก็กระชับความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างด้วยค่ะประเด็นที่จะเสนอแนะเพิ่มเติมเนี่ยก็คือมีการอธิบายแล้วก็ตั้งกฎกับคนรอบข้างของเราเพื่อให้เขาเข้าใจว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงลด
ม อา อืม
Social media อยู่นะ มีการแจ้งบอกคนในโลกออนไลน์
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เขาเข้าใจมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีการส่งข้อความมาหาเราที่เราต้องตอบอย่างเงี้ยค่ะ น้อยลง
อา
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกคนอื่นแล้วเราก็ต้องบอกตัวเองด้วยนะว่า เอ่อ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงลดนะ เรากำลังติดโซเชียลมากเกินไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าผู้เข้าร่วมในงานวิจัยเขาก็เคยบอกว่าการทำแบบเนี้ยมันดีกว่าการที่เราตั้งกฎขึ้นมาดื้อๆแล้วทำ
อื ม
ใช่ค่ะ
อืม หมายถึงว่าเราต้อง ต้องรู้ตัวเองด้วยว่าตอนนี้เรากำลังจะมีเป้าหมายอะไรอยู่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
คอยเตือนตัวเอง อย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่ค่ะมีการสื่อสารแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวเองมันก็จะช่วยได้มากขึ้นค่ะ
อื ม
แล้วก็สำหรับใครที่มีความคิดที่อยากจะลองลด Social media ดูเนาะ ก็อาจจะจำกัด เริ่มจากการจำกัดแค่หนึ่งวันก่อนค่ะ เป็นการตั้งเป้าหมายระยะสั้นเนาะ แล้วค่อยๆเพิ่มระยะเวลาวันให้นานขึ้นค่ะ
อืม ครับ
เราจะได้ไม่รู้สึกว่าการทำ Social Detox เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากเนาะ แล้วเราก็จะได้รู้สึกภูมิใจที่เราทำสำเร็จด้วยค่ะ
อื ม
ซึ่งจากที่พูดมาการทำ Social Detox ยากไหมคะ
คิดว่าทำได้นะครับแต่มันอาจต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
อืม ใช
อย่าง อ่ย่าง อย่างที่น้องบอกว่า เอ่อ อาจจะเริ่มตั้งเป้าหมายระยะสั้นก่อนเนาะ วันแรกอาจจะได้เท่านี้
ค่ะ
ๆ อย่างงี้เนาะ
ค่ะ
เพื่อให้ความสำเร็จเป็นกำลังใจให้เราทำต่อนะ คิดว่าน่าจะไม่ยากนะครับ
ค่ะ ก็จริงๆอาจจะไม่ยาก แต่อาจจะต้องอาศัยความมีวินัยความอดทนในระยะแรกๆเนาะที่เราต้องปรับตัว
อื ม ครับ
แต่ว่าประโยชน์ที่ได้จากการทำ Social Detox เนี่ยค่ะ มันก็มีมีเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีผลเสียด้วยก็
อืม
ก็คุ้มที่จะลองเหมือนกัน
ครับ อืม น่าลอง น่าสนใจเนาะเหมือนคล้าย
ค่ะ
ๆ บางคนอาจจะไปฟิตเนส ฟิตหุ่น อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็จะเริ่มตั้งเป้าหมายก่อน แล้วก็ตั้งเป้าหมายระยะสั้นเล็ก ๆ นะ ถ้าทำสำเร็จก็จะได้ทำต่อ เออ คล้าย ๆ กันนะ Social Detox กับการฟิตหุ่น
อืม อืม
พอเรามีวินัยเราก็จะได้หุ่นที่แบบพึงพอใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วน Social Detox ถ้าเราสามารถบริหารมันได้ มันก็จะเกิดประโยชน์ เงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
อืม วันนี้เป็นหัวข้อที่คุยสนุกและค่อนข้างที่จะเห็นภาพชัดเจนเนาะว่า เอ่อ ผลกระทบของการ อ่า ใช้ Social Media เยอะ ๆ เนี่ย มันมีผลกระทบอะไรบ้าง นอกจากในคนทั่วไปแล้ว คนที่อาจจะกำลังป่วยทางจิตเวชอยู่เองเนี่ย ก็มีผลกระทบที่ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงจากการใช้ Social Media เยอะ ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ได้วิธีการสังเกตตัวเองว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราเริ่มติด Social แล้วหรือเปล่า แล้วถ้าติดแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ
อืม
แล้ววิธีการ Social Detox ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่น่าสนใจ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญนะครับ ที่ได้มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันความรู้กันนะครับ และอีกเช่นเคยทุกท่านสามารถติดตามรายการ Mental Health Around ของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube โรงพยาบาลสวนปรุง หรือเพจ Facebook นะครับ โรงพยาบาลสวนปรุง เราจะมีความรู้อะไรใหม่ๆมาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยสามารถติดตามได้นะครับ สำหรับวันนี้รายการ Mental Health Around ของเราต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ